ในห้องนั้นมันไร้ซึ่งสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดนอกไปจากความมืดมิดที่ไร้ซึ่งพลังงานที่มันช่างดำซะยิ่งกว่าทุกความดำมืด แม้แต่การมองผ่านเลนส์ตาของจูลิเซียน มันมีแค่เพียงเสียงกระซิบของรหัสที่หมุนวนไปมาที่มันยังคงวิ่งต่อหน้าเขาผ่านระบบภาพอินฟราเรด ผ่านระบบการค้นหาด้วยเสียงที่ลวงระบบ Auspex Scan เพื่อตรวจการเคลื่อนไหว เขานั้นเป็นผู้ดัดแปลงระบบนี้ด้วยตัวเขาเอง และด้วยความเคารพต่อ Machine Spirit มันเป็นสัมผัสสุดท้ายที่ทำการตอบสนองเขา มีบางสิ่งเบลอๆสีเทาตัดผ่านหน้าของเขาไป พร้อมกับมันก็ส่งเสียงด้วย mechanic มีเสียงของบานพับ เสียงของฟันเฟือง เสียงของเส้นใยกล้ามเนื้อเทียม เสียงนั้นคล้ายเคียงกับเสียงลมหายใจของจูริเซียน แต่ก็มาพร้อมกับความอยากรู้อยากเห็นอันน่าสับสน เสียงของฟันเฟือง เขาได้ยินเสียงของฟันเฟือง บางสิ่งมันไม่ถูกต้อง บางสิ่งของการรบกวนแบบคงที่ที่ขอบการมองเห็นของเขาบอกเล่าเรื่องราวของการรบกวนอันแสนจะคลุมเครือ มากกว่าความมืดที่เกิดจากการขาดแสง เขาถูกรบกวน และการจัดการก็ช่างแยบยลเหลือร้าย จูริเซียนยกปืนโบลเตอร์ของเขาขึ้นมา เล็งมันไปซ้ายขวาในความมืดมิด ขณะที่เลนตาของเขานั้นพยายามดูผ่านตัวกรองแสงต่างๆให้ได้มากที่สุด เลนตาเดียวสำหรับเล็งเป้าหมายเลื่อนผ่านเลนตาซ้ายขวาของเขา เขาได้มองเห็นบางสิ่งที่สะท้อนแสงที่มีลักษณะคล้ายกับกิ้งก่า มันดีขึ้น แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ดีขึ้น ข้าคือจูริเซียน เขาเอ่ยกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าของเขา เมื่อเขานั้นเห็นมันได้ชัดขึ้น Master of Forge แห่ง Eternal Crusade เรือธงแห่ง Black Templar เจ้าตัวนั้นไม่ตอบสนอง มันมีขนาดเท่ากับมนุษย์ มีกลิ่นของเครื่องจักรโบราณและกลิ่นลมหายใจที่แสนจะเหม็นเปรี้ยว มันน่าจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อน หรือบางส่วนของมันเคยเป็นสารอินทรีย์ อาจจะเป็นแค่เพียงส่วนน้อย หลังของมันค่อม สวมผ้าคลุมที่ทำมาจากผ้าทอที่เปื่อยยุ่ย มีก้อนรูปร่างผิดปกติบนพื้นผิว บ่งชี้ได้เลยว่าแขนขาของมันมีการประกอบเพิ่มเติมหรือไม่ก็เป็นการดัดแปลงขั้นสูง มันไร้หน้า หรือไม่ก็ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามอง จูริเซียนลดปืนโบลเตอร์ของเขาลง แขน servo ของเขาที่เชื่อมเข้ากับเตาพลังงานที่หลังยังคงถืออาวุธพร้อม เล็งไปยังตัวตนในผ้าคลุมต่อหน้าเขา เขาเปล่งเสียงพูดต่อไปผ่านลำโพงของหมวกเกราะ ปล่อยให้จิตวิญญาณของชุดเกราะบิดเบือนภาษามนุษย์ให้กลายเป็นรหัสเครื่องกลสากลที่แสนจะเรียบง่าย ตรงไปตรงมา เป็นระบบอันเรียบง่ายสำหรับการสื่อสารที่เขาได้เรียนรู้มาเป็นเวลาหลายปี ตอนไปฝึกที่ดาวอังคาร บ้านเกิดของพวกแมคคานิคัส ตัวตนของข้าคือจูริเซียน รหัสที่ส่งออกไปหยุดชั่วครู่ แห่งอัสตาติส ฝ่ายตรงกันข้ามตอบกลับเป็นโค้ดที่คำรามออกมา ถ้อยคำและความหมายนั้นเชื่อดเฉือนอีกฝ่าย มันเป็นคำแสลงของพวกภาษาเครื่องจักร มันถูกดัดแปลงเล็กน้อยจากตัวเครื่องจักรที่ปิดประตูนี้ไว้ เจ้าตัวนี้ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร มันถูกกำเนิดมาเป็นเวลาหลายร้อยปี และก็ถูกกักขังไว้ที่นี่ รับทราบ จูลิเซียนส่งโค้ดตอบกลับ ข้าเห็นเจ้าแล้ว การมาขัดขวางของเจ้าต้องถูกยกเลิก นี่หาใช่เรื่องเกี่ยวข้องใด เจ้าตัวตนนั้นยกตนให้สูงขึ้น ไม่ยืนโค้งตัวด้วยท่าสีเท้าอีกต่อไป มันเอื้อมมาหาเกราะอกของจูลิเซียน แม้นไม่ได้ใกล้มากเกินไป ห่างออกไปประมาณ 12 เมตรได้ อาวุธของฟอร์สมาสเตอร์ขยับตามการเคลื่อนไหวของมัน มันได้สร้างรหัสที่มีสำเนียงที่แสนสับสนอีกชุดหนึ่ง ใช่ จูริเซียนตอบอีกหน เป็นข้าเองที่ทำลายโปรแกรมปิดผนึก คราวนี้เจ้าตัวนั้นตอบโต้ด้วยการส่งรหัสมาอีกชุด จูริเซียนหรี่ตาลงเมื่อได้รับรู้ถึงรหัสนั้นราวกับเป็นไวรัสที่ล็อกห้องนี้ สิ่งมีชีวิตนั้นปรับตัวและทำงานกับข้อมูลใหม่ด้วยอัตราที่เร็วกว่าโครงสร้างมาตรฐานของแมคคานิคัส ที่นี่คือห้องพักพิงของโอเบรอน ข้ารู้ ฟอร์สมาสเตอร์เสี่ยงที่จะกวาดสายตาไปซ้ายขวา มองหาสิ่งอื่นในความมืดมิดในความมืดแห่งนี้ ดวงตาระบุเป้าของเขานั้นไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ในระยะใกล้กว่าไม่กี่เมตร สัญญาณรบกวนเริ่มจากเคลื่อนตัวผ่านเลนส์ตาของเขา ปิดระบบการแทรกแซงบัดเดี๋ยวนี้ จูริเซียนยกปืนโบลเตอร์ออกมา มิเช่นนั้นข้าจะไม่เหลือทางเลือกใดนอกจากจะต้องทำลายเจ้า แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจ แต่อารมณ์ก็เข้ามาทำให้คำประกาศที่พูดออกไปเป็นรหัสนั้นได้แปรเปลี่ยน การถูกจำกัดเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดความประพฤติอันมีเกียรติของเขา คือการยอมให้ตัวเองตกอยู่ภายใต้ความเมตตาของศัตรู ถือเป็นการไร้เกียรติ และไม่ถือว่าเป็นความรอบคอบแต่อย่างใด ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งโอเบรอน การมีตัวตนของเจ้าจะมิอาจสร้างภัยเลยต่อข้า จูริเซียนรับรู้ถึงความโกรธบนลิ้นของเขา มันมีรสขม มีกลิ่นคล้ายโลหะ นิ้วของเขานั้นเข้าไปยังไกปืนโบลเตอร์ ปิดการทำงานการขัดขวางนี้เสีย นี่จะเป็นคำเตือนสุดท้าย ตอนนี้ภาพนิ่งทำให้การมองเห็นของเขาพร่ามัว เหมือนกับแมลงนับพันตัวเกาะอยู่บนเลนส์ตาของเขา เขาไม่เห็นอะไรนอกจากเงาที่เห็นได้ชัด ขณะที่ผู้ปกป้องแห่งแมคคานิคัสเดินเข้ามาใกล้ ปฏิเสธ มันเอ่ย แขนกลของจูลิเซียนตอบสนองต่อแรงกระตุ้นทางจิตใจของเขาเพียงเสี้ยววินาที หลังจากที่แขนขาที่แท้จริงของเขายกขวานและอาวุธอื่นๆ ในการแสดงที่น่าหวาดกลัว คล้ายกับแมงมุมนักล่าจากโลกที่ดุร้ายที่ขยายขนาดเพื่อเตือนเหยื่อ คำขู่สุดท้ายของอัศวินถูกพูดออกมาด้วยความมั่นใจ โดยที่เครื่องจักรไม่สามารถแทรกสมการตัวเลขเข้าไปเพื่อแสดงถึงการเน้นย้ำ เช่นนั้น เจ้าก็ตายเสีย เทวทูตที่มาช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้เป็นหนึ่งในอัศวินทมิฬ เขานั้นชาร์จเข้ามาใส่กองศัตรูจากท้องนภาพร้อมกับคำรามเสียงลั่นของทรัสเตอร์ที่หลังของเขา เปลวเพลิงพ่นออกมากระจายไปทั่วจากแพ็คของเขา ขณะที่เขาพุ่งลงกระแทกลงบนตรงกลางฝูงเอเลี่ยน ทำให้ภาพเกิดการเคลื่อนไหวอันแสนจะมองเห็นไม่ชัดจากคลื่นความร้อนพวกนั้น อังเดรที่เห็นดังนั้นเร่งรีบกลับมา สั่งคนของเขาให้เข้าที่กำบังอันเป็นรถขนสินค้าที่พลิกคว่ำอย่าหยุดยิง เขาตะโกนจนกลบเสียงว้าของพวกเอเลี่ยนและเสียงปืนนับพันที่กราดยิงไปมา เขาเองนั้นก็สงสัยว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงของตัวเขาเองไหม แต่พวกเขาก็ล้วนต่างกลับมายิงทันทีที่เข้าที่ปลอดภัย เทมพลาตนนั้นตวัดดาบเลื่อยยนต์ของเขาซ้ายขวา ฉีกร่างตัวเขียวให้หลุดกระจัดกระจาย ปืนสั้น bolt pistol ปลดปล่อยกระสุนเข้าใส่ศัตรู ปล่อยกระสุนขนาดเท่ากำปั้นไปในร่างเอเลี่ยนก่อนจะจุดระเบิดในเวลาไม่ทีอึดใจ อังเดร เขานั้นเคยเห็นอาสตาติสต่อสู้มาก่อน เขานั้นทำทุกอย่างเพื่อคงอัตราการยิงของเขาไว้เพื่อสนับสนุนความหาญกล้าของเทมพลาตนนี้ที่เอาชีวิตตนเองมาเพื่อปกป้องพวกเขา คนงานท่าเรือบางคนเขาลดปืนเขาลง หวาดกลัวต่อภาพตรงหน้า บางที อังเดรคิด พวกเขานั้นดันเชื่อไปแล้วว่าอาสตาติสตนนี้จะสามารถเอาชนะได้โดยไม่ต้องมีการยิงสนับสนุน ไอ้พวกสมองทึบ ยิงต่อไป เขาตะคอก เขากำลังจะตายเพื่อพวกเรานะเว้ย ความได้เปรียบของอาสตาติสจากการโจมตีไม่ให้ตั้งตัวนั้นมีอยู่ได้เพียงแค่ไม่นาน เจ้าพวกตัวเขียวหันเข้าไปหาภัยที่อยู่ในกลุ่มของพวกมัน พวกมันเริ่มกวัดแกว่งขวานทื่อๆของมันกระหน่ำยิงปืนจากเศษเหล็กของมันในระยะประชิด บางตัวยิงโดนผู้เดียวกัน บางตัวที่กำลังจะเข้าประชิดก็ถูกยิงร่วงโดยลำแสงลาสกันของคนของอังเดร เทมพลาตนนั้นกู่ร้อง วอกซ์ของเขาส่งเสียงคำรามของความโกรธเกรี้ยวไปถึงหูของเหล่าทหารทุกนาย ดาบเลื่อยของเขาหล่นลงพื้น แม้ว่ามันจะไม่กระทบเต็มแรงจากโซ่ที่ตรวนอาวุธไว้กับแขนของเขา ด้านหลังนักรบที่สิ้นกำลัง หนึ่งในผิวเขียวพวกนั้นเอาหอกที่ทำมาจากเหล็กเส้นแทงทะลุท้องของอัศวิน เจ้าอสูรไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสชาติอันหอมหวานของชัยชนะ ลำแสงที่ส่องสว่างวาบ จนทำให้หลายคนที่ได้เห็นสามารถตาพร่ามัวไปได้นั้น พุ่งเข้าเต็มหัวของมันจนระเบิดหัวอันแสนน่ารังเกียจนั้น จนเลือดเดือดๆของมันสาดไปเปรอะเปื้อนบนเกราะอัศวิน อังเดรรีชาร์จปืนของเขา โดยไม่จำเป็นต้องหันไปมองดูการต่อสู้ระยะประชิดนั่น เทมพลากลับมายืนหยัด เขากำดาบเลื่อยของเขาในเสี้ยวอึดใจ ตัดร่างพวกน่ารังเกียจไปอีก3ตัว ฉีกร่างอันแสนน่ารังเกียจ และก็บั่นเกราะของพวกออกที่อยู่ใกล้เขาให้เป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะมีพวกเอเลี่ยนที่เหลือเข้ามาแทงเขาจนดันร่างเขาลงไปนอนกับพื้น การแทงพวกนี้หมายเอาชีวิตอยู่แล้ว พร้อมกับเอามีดอันมากมายแทงไปตามเกราะของอาสตาติส ปืน bolt pistol ของเทมพลายิงกระสุนนัดสุดท้ายออกมาระเบิดร่างเอเลี่ยนที่อยู่ต่อหน้าเขาให้กลายเป็นเศษเนื้อในทันที ออก3ตนสุดท้ายถูกยิงจนตัวพรุนจากทีมของอังเดร พวกมันร่วงลงนอนข้างอาสตาติสที่พวกมันเกือบสังหารได้ บัดนี้ทุกอย่างกลายเป็นความสงบ เป็นดั่งดวงตาของวายุ ขณะที่ส่วนที่เหลือของท่าเรือกำลังลุกเป็นไฟ บัลลังก์อังเดรกระซิบ พวกเจ้าอยู่ที่นี่กันก่อน อย่าไปไหนกัน มาร์กานัสนั้นไม่มีเวลาที่จะได้มาถามหรือตกลง ก่อนที่อังเดรจะวิ่งข้ามผ่านพื้นที่ปูไปด้วยหิน เขานั้นพยายามก้มต่ำจนไปถึงร่างของอัศวินที่นอนอยู่ที่พื้น เขากำลังทำอะไรกันนะหนึ่งในนายท่าเอ่ยถาม มาร์กานัสเองก็อยากที่จะทราบเช่นเดียวกัน เขาตามไปยังร่างของอันเดรเลียนแบบท่าวิ่งกึ่งหมอบ บางสิ่งมันพุ่งเฉียดหูของเขาไป เสี้ยววินาทีต่อมาเขาได้รู้ตัวว่าเขาเกือบจะถูกยิงด้วยกระสุนที่ยิงมั่วซั่วไปมาแล้ว ท่านทำอะไรนะเขาคุกเข่าข้างอังเดรแล้วถาม สิ่งที่เขาทำนั้นดูไม่เหมือนอังเดรเลย มือที่อยู่ในถุงมือของเขาค้นหาบางอย่างใต้คางของหมวกเกราะอัศวิน หาบางอย่างเพื่อจับ เพื่อล็อก ไม่ก็ปลดล็อก บัลลังก์มันต้องมีบางสิ่งสิ ข้ากำลังช่วยเขา อังเดรพึมพำ ก่อนที่จะจับไปเจออะไรบางอย่าง เจอแล้ว เสียงเขานั้นแทบจะกลบด้วยเสียงปืน หมวกเกราะถูกปลดก็จะถูกดึงออก อังเดรเป็นคนปลด ส่งให้มาเกอนัสถือ มันมีน้ำหนักมากกว่าที่มาเกอนัสคิดไว้ถึง3เท่า แม้ว่าเขานั้นจะคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันต้องหนักมากอยู่แล้วก็ตาม อัศวินตนนั้นยังมีลมหายใจ ใบหน้าของเขานั้นชุ่มไปด้วยโลหิต มีของเหลวสีดำเคลือบดวงตาของเขาและเคลือบร่างกายของเขาซึ่งไหลออกมาจากจมูกและปาก มันเป็นเรื่องจริงที่โลหิตของอาสตาติสนั้นจะแข็งตัวในทันทีตามที่เรื่องราวโบราณโบราณได้กล่าวไว้ แต่คนนี้มันกลับไม่แข็งตัว และอังเดรได้แต่หวังว่ามันจะเป็นสัญญาณที่ดี ขยับไม่ได้แล้ว เทมพลาคำราม เสียงเขานั้นดูเหมือนมีของเหลวอยู่ในลำคอ กระดูกสันหลัง หัวใจล้มเหลว มันกำลังจะตาย มันมีบางสิ่งในตัวท่านข้ารู้ อังเดรเอ่ย สายตาของเขามองไปทั่ว ให้มั่นใจว่าพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในอันตราย บางสิ่งที่สำคัญอยู่ในร่างกายท่าน และ brother ของท่านต้องเก็บกู้ไปใช่หรือไม่ โปรเกนอย ลมหายใจของอัศวินนั้นไม่ต่างอะไรกับเสียงคำรามของดาบเลื่อยยนต์ มือขนาดใหญ่ของอัศวินจับเข้าไปที่เกราะอกของอังเดร เขารับรู้ได้ทันทีเลยว่าแรงที่จับนั้นมันช่างอ่อนแอซะยิ่งกว่าชายชราเสียด้วยซ้ำ ข้าไม่รู้จักว่ามันเป็นสิ่งใดท่านอัศวิน ชีนซีด เทมพลากระอักโลหิตออกมาขณะที่เขาพยายามจะพูด ตาของเขาเริ่มอ่อนกำลัง มันปิดไปแล้วครึ่งหนึ่ง และตาดำของเขาก็กลิ้งเข้าไปด้านในแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าเขาสูญเสียการมองเห็นไปแล้ว มันเป็น มรดกต่อรุ่นถัดไป อังเดรหันไปพยักหน้าให้มาร์กนัส ช่วยข้าแบกเขา ไม่ต้องเถียง มันเป็นเรื่องสำคัญมากต่อ brother ของเขาในการมาหาร่างเขาให้เจอ มันเป็นสิ่งสำคัญ Emperor อัศวินตนนั้นพยายามพูด Emperor Protect สิ้นเสียงนั้น มือที่จับเกราะอกของอังเดรได้ปล่อยออก วางลงบนเกราะอกของตัวอัศวินเอง ดวงตาของทั้งสองได้มองดูเหตุการณ์นั้น ก่อนที่เหล่าคนงานท่าเรือและอังเดรจะช่วยกันลากร่างอัศวินออกไป เรากำลังจะตาย เรากำลังจะตายอย่างช้าๆ กระจัดกระจายไปทั่วทั้งตัวท่าเรือนับกิโลเมตร ท่ามกลางเหล่ามนุษย์ ถูกฉีกจากความเป็นหนึ่งเดียวกันของพลาโดทภาพ ใส่หมวกเสีย ข้าหันไปสั่งเนโร อย่าให้เหล่ามนุษย์เห็นเจ้าในสภาพนี้ น้ำตาของเขาไหลพราก เขานั้นทำสิ่งที่ข้าสั่ง รายชื่อของนักรบที่สูญเสียสัญญาณชีพจากที่แสดงตรงข้อมือของเขา บัดนี้ได้แสดงบนหมวกของเขาแทน ข้านั้นได้ยินเสียงหายใจของเขาผ่านระบบวอกซ์ อนาทัสสิ้นใจแล้ว เขาเอ่ย เป็นการเพิ่มชื่อจากเมื่อครู่อีกมากมาย ข้าเอไปด้านหน้า สายลมอันรุนแรงจากบนเครื่องทันเดอร์ฮอคที่บินผ่านด้วยความเร็วสูงสุดกำลังปะทะเข้ากับเกราะของข้า ทำให้แผ่นพิรูตี้ซีลและผ้าคลุมของข้าสะบัดไปตามแรงนั้น เราอยู่สูงจากพื้นดินหลายร้อยเมตร พร้อมที่จะกระโจนลงไปหาพวกอสูรเบื้องล่าง เครื่องยนต์ทันเดอร์ฮอคส่งเสียงเบาลงเมื่อมันลดกำลังเครื่อง ท่าเรือด้านล่างของเราตอนนี้กลายเป็นเศษซาก มันกำลังถูกเผาทำลาย กลายเป็นสีดำ สีเทา สีอัมพันและสีเหลืองส้ม ทำให้ภาพตรงหน้าของท้องนภาอันปนเปื้อนราวกับเป็นภาพที่มองลงมาจากป่าของมังกรในตำนาน เสียงกระแทกดังเป็นสัญญาณว่าเรือดำน้ำอีกลำกำลังจะเกยตื้น หรืออาวุธที่บรรจุในคลังของเรากำลังถูกไฟไหม้ Helsreach ไม่รอดแน่คืนนี้ บาสติเลียนเอ่ย เป็นคำที่เราทุกคนล้วนต่างคิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ข้านั้นไม่เคยตลอดศตวรรษที่ผ่านมาที่ทำสงครามเคียงข้างกับเขา จะได้ยินเขาพูดแบบนี้ อย่ามาโกหกข้าเลย Grimaldus เขาเอ่ยพร้อมมองหันมาหาข้า เก็บคำของเจ้าไว้กับคนอื่นเถอะ ข้านั้นเองก็ทนต่อสิ่งที่เขาเอ่ยออกมาราวกับเป็นเรื่องปกติ แต่เขาพูดผิด หาใช่คืนนี้ข้าบอกเขา เขาเองก็ไม่หันหน้าหนีจากกะโหลกที่ข้าสวมไว้ข้าสาบานต่อเหล่ามนุษย์ไว้แล้วว่าดวงอาทิตย์จะสาดแสงลงมายังเมืองที่ไม่ยอมแพ้แห่งนี้ และข้าจะไม่มีวันตระบัดสัตย์วาจาข้า และเจ้า บราเธอร์ เจ้าต้องช่วยให้ข้าทำสำเร็จ บาซิเลียนหันหน้าหนีในที่สุด ตามที่ท่านสั่งเขาพูด เตรียมการกระโจนข้าวอกหาตนอื่นๆ เนโรจะพร้อมหรือเปล่า อะไรนะ เขานั้นลดอุปกรณ์ของเขาลงเก็บใบเลื่อยผ่าตัดและมีดลง ข้ามองไปยังกล่องเก็บ gene seed ที่ว่างเปล่าที่ถูกล็อกไว้ใต้เกราะของเขา ข้าต้องการเจ้าเนโร เหล่าบราเธอร์ต้องการเจ้า อย่ามาสอนข้าเลยครูเซียข้าพร้อมอยู่แล้ว ตนอื่น หมายถึงไพรมัสเอ่ยออกมาเตือนเขา เคดอร์ตายไปแล้ว2 ใน 3ของ Helsreach Crusade จะไม่อาจได้มองเห็นรุ่นอรุณของวันพรุ่งนี้ เจ้าจะต้องแบกรับมรดกของพวกเขาไว้บราเธอร์ ความเศร้าโศกามันมีที่ของมันไม่มีใครเคยสูญเสียมากเพียงนี้มาก่อน แต่ถ้าเจ้านั้นหลงอยู่ในความเศร้าโศกาเจ้าจะนำพาความตายมาสู่เราทุกตน ข้าบอกแล้วว่าข้าพร้อมทำไมเจ้าต้องมาทำเป็นว่าข้าแปลกแยกเช่นนี้ไพรมัสเจ้านั้นก็ดูเหมือนว่าเราพวกเราตายกันหมดแล้วแหละเพราะเจ้าหมอนี่ไม่เคยทำตามคำสั่งบาสซิเลียนและอาเทเลียนไม่อาจสู้ได้เทียบเท่าของเคดอสักครึ่ง และท่านกลับมาสอนข้าเกี่ยวกับความอ่อนแอ เห็นข้าเป็นดาบที่ล้าวหรือไง ข้าดึงปืน plasma pistol มาเล็งที่หัวของเขาตรงไปยังเกราะหมวกอันมีสัญลักษณ์ประจำทักษะของเขา ความขมขื่นกำลังฝังรากลึกเข้าไปในตัวเจ้าบราเธอร์ นานมากเกินไปแล้วและมันจะแทงไปทั่วร่างของเจ้า หัวใจและวิญญาณของเจ้ามันกลวงจากสิ่งนี้ ไม่เหลือสิ่งใดนอกจากกระดูกกุงกลวง ยามที่ข้าบอกให้เจ้าตั้งสมาธิและยืนหยัดกับบราเธอร์เจ้าตอบสนองด้วยคำพูดอันแสนดำมืดและความคิดที่มิควร ดังนั้นข้าขอบอกเจ้าอีกหน หนสุดท้าย ว่าเราต้องการเจ้า และเจ้าต้องการเรา เขานั้นไม่ก้มหน้า ยามที่เขาหันหน้าหนี มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้หรือความขลาด แต่มันคือความอับอาย ครับ ท่านเลครูเซียบราเธอร์ ข้าต้องขออภัย จิตใจของข้ามันไม่สมดุลความคิดของข้ามันล่องลอยเกินไป จิตใจอันไร้เป้าหมายจะนำพาให้เจ้าไปเดินสู่ความมืดมิดอาเทเลียนเอ่ยออกมา เป็นคำปรัชญาของมนุษย์ครั้นสมัยยุคเทอร่าโบราณ ที่ข้าไม่รู้จักว่าเป็นใคร ไม่เป็นไรหรอกเนโรบาสติเลียนเอ่ยเคดอเป็นหนึ่งในสุดยอดนักรบของ chapter ข้าเองก็คิดถึงเขาเช่นเดียวกับเจ้า ข้าให้อภัยเจ้าเนโรว่าไพรมัสเอ่ย และข้าก็อยากขอบคุณเขาเหลือเกินในระบบบล็อกส่วนตัวที่เขาไม่ทำเสียงเหมือนเยาะเย้ยสักครั้ง ยาน Thunderhawk ลดความเร็วลง thruster ได้ทำให้ตัวยานเตรียมดินในแนวดิ่ง เพื่อให้เราพร้อมที่จะกระโจน อากาศรอบตัวเราเต็มไปด้วยระเบิดไปทั่ว กระสุนต่อต้านอากาศยาน ตอนนี้เนี่ยนะ อาเทเลียนเอ่ย ไม่ว่าพวกมันจะติดปืนต่อต้านอากาศยานไว้บนเรือดำน้ำของพวกมัน หรือเป็นเพราะพวกมันยึดป้อมปืนไปแล้วมันหาใช่เรื่องสำคัญ ตัวยาน gunship เอนเอียงไปมาอย่างรุนแรง มันสั่นสะเทือนขณะที่เกราะของมันถูกยิงเข้าไปนัดแรก พวกมันต่างยิงผ่านม่านควัน พยายามยิงไปตามการเคลื่อนไหวของยานบิน ด้วยความคิดอันแสนเรียบง่าย ที่มันก็มากพอที่จะยิงโดนได้ มีจรวดยิงเข้ามา นักบินวอกซ์มาหาพวกเรา ยาน Thunderhawk กลับมาเร่งความเร็วไปด้านหน้าจำนวนโหลหนึ่งหลบไม่พ้นแน่ โดดเสียไม่อย่างนั้นก็ตายไปพร้อมกับข้า ไพรมัสกระโจนออกไปตนแรกทันที ตามติดๆไปด้วยอาเทเลียนที่ไม่ลืมธง เนโรและบาสติเลียนกระโดดตามออกไปทาง airlock ที่ถูกข้าเปิดเอาไว้ นักบิน โทรเวนไม่ใช่นักรบที่ข้ารู้จักดี ข้านั้นไม่อาจตัดสินเขาในแบบเดียวที่ข้าตัดสินกับเหล่า Brother ที่อยู่ใกล้ชิดกับข้า นอกจากบอกได้แค่ว่าเขาเป็นเทมพลาร์ กล้าหาญ ภาคภูมิ เต็มไปด้วยเกียรติยศ แต่ข้าเรียกแบบนี้ว่าความดื้อด้าน เจ้าไม่ถึงเวลาที่จะมาตายที่นี่ ข้าพูดขณะที่เปิดเข้าไปหาใน cockpit ข้าเองไม่รู้ว่าข้ามีสิทธิ์ที่จะเอ่ยแบบนี้หรือไม่ แต่ถ้าความหวังที่สามารถสร้างขึ้นมาจากความเป็นจริงได้ ข้าก็จะทำมัน ท่านเลครูซิอาร์คโทรเวนนั้นเลือกที่จะกระชากเครื่อง Thunderhawk เพื่อทำการบินหลบหลีก แทนที่จะนำตนเองออกมาจากที่นั่ง และกระโจนออกมาจากยานบิน ทางเลือกทั้งสองนั้นยังไงก็ไม่รอด แต่ข้ายังเชื่อว่าเขานั้นคิดผิด สละเครื่องเดี๋ยวนี้ ข้าลากตัวเขาออกมาจากที่นั่ง สายเชื่อมพลังงานถูกกระชากออกมาจากเกราะของเขา เขากระตุก เนื่องจากการตอบสนองทางไฟฟ้าของการตัดการเชื่อมต่อที่ไม่ปลอดภัยเต็มไปด้วยข้อบกพร่อง ครึ่งหนึ่งของการรับรู้และสติสัมปชัญญะของเขาคงจะผสานรวมกับจิตวิญญาณเครื่องจักรของ gunship การต่อต้านของเขาลดลงจนเหลือเพียงแค่ความสับสน และไหลคำพูดออกมานอกจากความเจ็บปวดขณะที่พลังงานของเกราะของเขาไหลกลับเข้ามาและส่วนจากตัวระบบ gunship ด้วย ยานบิน Thunderhawk เริ่มบินควง ดิ่งลงมาจากท้องนภาขณะที่เครื่องยนต์ได้ดับลง อาการคลื่นไส้เริ่มหายไปเมื่ออาการของมันเริ่มรุนแรงขึ้น โดยระบบปรับสมดุลที่อยู่ในอวัยวะที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม แทนที่ดวงตาและใบหูของมนุษย์ปกติของข้า ร่างกายของโทรเวนใช้เวลาในการปรับสมดุลนานกว่าข้า มันเสียหายจากการถูกตัดการเชื่อมต่อจาก Machine Spirit ข้าได้ยินเขาคำรามผ่านระบบ Vox เขานั้นพยายามกลืนน้ำลาย การตกลงมาแบบนี้อาจชะลอการถูกยิง นั่นคือสิ่งที่ข้าหวัง ในสถานะที่ช่างอ่อนแอเช่นนี้ เขาสามารถถูกล่ากจากห้องนักบินไปยังผนังกั้นที่เปิดอยู่ได้อย่างง่ายดายท้องนภาอันปลอดโปร่งเคลื่อนที่ไปมาขณะที่เครื่องยนต์ลดระดับความสูงอย่างรวดเร็ว ข้าก้าวเดินอย่างมั่นคงด้วยเท้าที่ล็อกกับยานด้วยแม่เหล็ก รองเท้าที่ข้าล็อกกับพื้นนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ป้องกันเราทั้งสองไม่ให้สิ้นใจจากการกระแทกไปมาในห้องนี้ ขณะที่ข้าเผชิญหน้ากับอากาศที่ไหลเข้ามา ข้ามองไปยังท้องนภาที่บัดนี้กำลังหมุนวน ข้ากระพริบตาไปที่อักษรรูนใบดาบที่กำลังสั่นไหวอยู่ตรงกลาง สั่งการให้มันทำการจุดระเบิด ระบบ jump pack ของข้าเริ่มการทำงานในทันที ท่านจะทำให้เราตายทั้งสองคนเลยนะ โทรเวนล้อออกมา ข้านั้นไม่ยอมเสียเวลาที่จะนึกคิดขณะมองไปยัง Servitor สองตนที่ยังทำงานอยู่ในห้องนั้น เตรียมรับแรงกระแทก นั่นคือสิ่งเดียวที่ข้ายังเอ่ยได้ โลกที่อยู่รอบตัวเราละลายกลายเป็นโลหะขรุขระ และไฟก็เริ่มโหมกระหน่ำแล้ว เขาลุกขึ้นมาหลังจากที่มันได้ร่วงลงไปนอนกับพื้น บาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นอับอาย น่าเศร้าแต่ด้วยความมั่นใจในตนเองที่ร้อนแรง ตอนนี้เจ้าตัวตนนั้น เจ้าผู้ที่ปกป้อง ที่หมายจะเอาชีวิตเขา บัดนี้เขาลืมมันไปแล้ว ตัวก่อกวนเขานั้น บัดนี้เหลือเพียงแค่เศษซาก จูลิเซียนมองไปยังความมืดมิดตรงหน้าห้องขนาดใหญ่ ก่อนที่เขาจะมองเห็นสิ่งขนาดใหญ่ตรงหน้า เขาคือสิ่งมีชีวิตแรกในรอบ 500 ปีที่ได้เห็นโอเบรอน ออร์ดินาทัส อามาเกดอน Grimaldus จูลิเซียนกระซิบผ่านระบบ Vox มันเป็นเรื่องจริง มันคือมหาทวนของเทพเครื่องจักร เครื่อง thruster ทำงานส่งพลังออกมาอย่างรุนแรง พยายามต้านการตกลงพื้นอย่างรวดเร็วของพวกเขาทั้งสอง การสั่นสะเทือนนั้นโหดร้ายมาก หากไม่มีมัดกล้ามเนื้อของเกราะคาราเพส คอของ Grimaldus คงจะหักไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ booster ของเขาทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ทั้งสองยังลอยอยู่กลางอากาศ แต่พวกเขายังคงลงมาเร็วเกินไป แม้ว่า jump pack นั้นจะทำงานอย่างสุดกำลัง รับทราบแล้วจูริเซียน เลครูซิอาหายใจเข้าลึก ทำไมเขาต้อง vox มาตอนนี้ด้วย Grimaldus คำรามยามที่พยายามแบกรับน้ำหนักของเกราะของโทรเวนเอาไว้ ปืนสั้นของเขานั้นแทบจะหลุดออกจากเอว ขณะที่เขานั้นจับเกราะแขนของอีกอัศวิน โทรเวนเขานั้นจับไว้ที่ข้อต่อเกราะตรงเอวของ Grimaldus ผ้าคลุมของพวกเขาบัดนี้ไหม้เกรียมสะบัดไปมาจากสายลมอันรุนแรง ด้วยเลนตาสีแดง เลครูซิอาและอัศวินหล่นลงมายังควันสีดำของท่าเรือ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท Grimaldus มองเห็นโทรเวนเอื้อมไปหยิบดาบของเขาออกมาจากฝัก เสียงรบกวนดังขึ้นหนาแน่นจากความโกลาหลที่รายล้อม แต่เสียงร้องของบาสติเลียนยังคงสามารถฝ่าเสียงบิดเบือนนั้นออกมาได้ เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นอย่างรุนแรง เราเห็นได้ชัดเลยเลครูซิอาร์โลหิตแห่งดอน เราเห็นทั้งหมด โฟกัสกับสนามรบก่อน Grimaldus เอ่ยก่อนจะเกร็งกล้ามเนื้อ ปลดปล่อยไอพ่นออกมาสวนทาง ก่อนที่ขาของเขาจะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง ทั้งสองอัศวินเหยียบพื้นหินของท่าเรือ ประกายไฟกระเด็นออกมาจากเกราะของพวกเขา ทั้งสองกลับมายืนไปตามปกติ เงาของไอ้พวกตัวประหลาดกายเขียวขนาดใหญ่เดินเพ่นพ่านท่ามกลางควันที่อยู่รายล้อม เพื่อท่านดอนและองค์จักรพรรดิ โทรเว่นคำรามคว้าโบเตอร์ของเขาที่ติดอยู่ข้างตัว มันถูกตรวนเอาไว้กับเกราะของเขาเป็นดั่งพิธีกรรมโบราณ Grimaldus เองก็คำรามพร้อมไปกันกับโทรเว่นเพื่อโจมตีเข้าหาศัตรู ถ้าหากท่าเรือถูกปกป้องไว้ได้ เฉกเช่นนั้น ในนามของบัลลังก์ พวกเขาจะเป็นคนทำมันเอง